สวัสดีค่ะโบนัสค่ะวันนี้จะมารีวิวนิยายเรื่องนี้ ขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว นะคะ ซึ่งเรื่องนี้รู้สึกว่าจะทำเป็นอนิเมะ แล้วก็ฉายในปี 2023 นะ คือเราไปเห็นตัวอย่างมาแล้วแบบโอ้น่ารักมาก น่ารักแบบภาพดีมาก ภาพดีน่ารักเชียวอ่ะ ก็พระเอกน่ารักมาก แล้วก็นางเอกก็น่ารักมากด้วย เราก็เลยไปซื้อเล่มนี้มาอ่าน จริงๆมันออกมา3เล่มแล้วนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งซื้อเล่ม1มาอ่านก่อน โอเค มาเริ่มเรื่องย่อกันเลยโบนัสจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆเลยนะ ก็ ประมาณว่านางเอกเนี่ยเขาเป็นแบบมีฉายาว่านางฟ้าที่โรงเรียนเนี่ย เด็กนักเรียนทุกคนก็จะเรียกเขาว่านางฟ้า เพราะว่าด้วยความที่เขาเรียนเก่ง หน้าตาน่ารัก สวยหุ่นดี เก่งทั้งด้านกีฬาแล้วก็ด้านการเรียนสอบได้ที่1ของระดับชั้นอยู่เสมอความวางตัวดีแบบว่ายิ้มสวยสดใสก็คือแบบได้รับฉายาว่านางฟ้าเป็นนางฟ้าเลยอะไรเงี้ย ส่วนพระเอกจะเป็นคนที่ก็ตามสไตล์ไลท์โนเวลใช่ไหมก็คือเป็นคนที่จืดจาง ไม่ค่อยมีเพื่อน มีเพื่อนสนิทอยู่แค่คนเดียว พอขึ้นม.ปลายเนี่ยพระเอกเขาก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่เนี่ยห้องข้างๆก็คือห้องของคุณนางฟ้านั่นเอง ก็แต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าสนอกสนใจรู้สึกว่าจะต้องเข้าไปพูดคุยหรือเข้าไปจีบหรือว่าอยากจะไปสนิทสนมกับคุณนางฟ้ามากเท่าไหร่ก็แค่เป็นแบบผู้ชายที่แบบเขาคงไม่มองเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็วันหนึ่งในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเดินทางกลับจากโรงเรียนใช่ไหมผ่านสวนสาธารณะอันนึงก็ไปเจอคุณนางฟ้าเนี่ยนั่งอยู่บนชิงช้าแล้วก็นั่งตากฝน ฝนตกลงมาเนี่ยคุณนางฟ้าเขานั่งตากฝนอยู่ ด้วยความที่เป็นคนที่มีจิตใจแบบว่าปล่อยผ่านไปไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยไปให้ร่มคุณนางฟ้า พอเอาร่มไปให้คุณนางฟ้าเสร็จตัวเองก็เดินกลับบ้านแบบตากฝนใช่ไหมตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอะไรมากมาย แล้วก็เป็นคนที่แบบห้องเนี่ยยังรักษาความสะอาดไม่ได้เลยทำงานบ้านได้ห่วยแตกที่สุด เพราะงั้นป่วยตามระเบียบจ้าป่วย แล้วคุณนางฟ้าเนี่ยพอรู้ว่าคนนี้ป่วยเนี่ยก็รู้สึกผิดไงว่าแบบเขาเอาร่มมาให้เรา เพราะเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาป่วยอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปดูแลพระเอก ทั้งสองคนก็จะเริ่มสนิทสนมขึ้นมาจากเหตุการณ์นั้น ประมาณนั้นค่ะ เรื่องจะเริ่มประมาณนั้น แล้วก็ทั้งสองคนก็จะแบบค่อยๆกุ๊กกิ๊กกัน ค่อยๆแบบเข้าหากันช้าๆ แล้วก็กลายเป็นว่าคุณนางฟ้าเนี่ยจะมาทำกับข้าวให้อีพระเอกที่ห้องในทุกๆวัน แบบรู้สึกว่าอีพระเอกนี่มันแบบใช้ชีวิตห่วยแตกอะปล่อยผู้ชายคนนี้ไปไว้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยจะเป็น safe zone ของกันและกัน ก็คือนางเอกเนี่ยพออยู่นอกบ้านอ่ะเขาก็จะเปิดโหมดยิ้มการค้าเป็นรอยยิ้มที่แบบว่ามอบให้คนอื่นๆ แต่ว่าพอมาอยู่กับพระเอกก็จะพูดใจจริงของตัวเองออกมามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวเล่มเนี่ยเล่มบางมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าอ่านมังงะมาโดยตลอดแล้วอยากจะเริ่มอ่านนิยายอะไรเงี้ย เล่มนี้จะเป็นเรื่องแรกๆที่เราจะแนะนำให้เขาอ่านค่ะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบเขาไม่ได้บรรยายแบบอุ้ยบรรยายละเอียดบรรยายเยอะบรรยายแบบบรรยายเยอะๆหรืออะไรเขาบรรยายแบบเรียบง่ายมากดูบรรทัดก่อน บรรทัดนี่แทบจะแบบ เคาะเคาะเคาะไปเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันไม่ได้บรรยายอะไรเยอะไงคะมันแบบบรรยายเหมือนเป็นมังงะด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เพราะงั้นเป็นเรื่องที่อ่านง่ายคืออ่านวันเดียวก็อ่านจบแล้ว แล้วก็ส่วนความกุ๊กกิ๊กน่ารักใช่ไหม สำหรับเรานะคือเรื่องนี้ยังไม่ได้แบบคือยังไม่ถึงเวลที่เราแบบรู้สึกว่าเราตั้งความหวังไว้เยอะแหละแล้วพอมาอ่านเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับความหวังที่เราตั้งไว้ไงเราก็เลยแบบถามว่ามันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ บทที่เข้าพระเข้านางเนี่ยมันควรจะแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรใช่ไหมแต่ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบ เรายังไม่ได้ชอบเธอนะคือเราแบบโอเคแหละผู้หญิงคนนี้มาทำกับข้าวให้เราทุกวันมาทำงานบ้านให้แล้วอีพระเอกก็จะเริ่มแบบว่าเกิดความหวั่นไหวในใจฉันกับน้องนางฟ้าใช่ไหมก็แต่ว่าด้วยความที่เป็นพระเอกอะด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นถึงนางฟ้าเนี่ยเขาคงไม่มาสนใจเราหรอกเราก็จะรู้สึกว่าหวั่นไหวแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่า ฉันชอบและอยากจะคบกับเธออะไรเงี้ยคือเล่มนี้มันเขียนใน point of view ของพระเจ้าใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะเป็นพระเจ้าด้านพระเอกอ่ะคือเราจะเห็นความคิดของพระเอกนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราอ่ะจะไม่รู้เรื่องของมาฮิรุเลยเราจะไม่รู้เลยว่าเขามีภูมิหลังยังไงโอเคเขาดูมีปมบางอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวของเขาแต่ว่านอกนั้นเราจะไม่รู้เลยเว้ยว่าความคิดของเขาที่มีต่อพระเอกมันคืออะไรแล้วเขาก็ดูเป็นเด็กที่แบบใส่ซื่อแบบ ทำอะไรตามใจตัวเองอ่ะเป็นคนใส่ซื่ออะอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็ลองไปหาอ่านกันได้นะคะแต่สำหรับเราก็คือน่าจะมีอะไรมากกว่านี้อีกนิดนึงน่าอะไรเงี้ยสำหรับเรานะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบเรื่องที่แบบว่า slice of life ชิลๆค่อยๆรักกันเบาๆค่อยๆตกหลุมรักกันและกันอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบเรื่องนี้ค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย